โหห้าแถว เด้ดอกนี้โดน
อะไรปลาขาปลาขา
พี่เก้ายอดพี่เก้ายอดเลยตรงนี้
กระยอดเนี่ยกระยอดเนี่ย
เก้ายอดห้านี่ห้าแถวห้าแถวไปเลย
เฮ้ยก๊อฟจานต้องรู้แล้ว
มึงไปลากจากกล้องมาดิ มาลาก
ปลาขาเจอปลาขาปลาขาปลาขา
ปลาครับปลาครับตรงนี้ตรงหัวไหล่พี่ตูน
ดู ถ่ายรูปไป พี่แอมก็เขียนเป็นรูปปลาพี่แอมก็เขียนแล้วปลาคาร์ฟก็จบแล้ว
ดูยังไงเป็นปลาพี่อำ ปลาป่ะพี่บอก
เองไม่มีจิตสัมผัสเองดูไม่ได้หรอก
พี่อำไม่เอาพี่อำ
เลิกเรียนนะไอติ๋นเนี่ย
ไปวาดใหม่ ดูที่หางอันเนี้ย เรื่อง
โอ้ลงสี
ดูไงเป็นปลาเลย
อ๋อก็มีเกล็ดนั่นนึงคือหัวปลา
เขียนด้วย อ๋อดูออกแล้วเนี่ยอ๋อพี่อำอ๋อสินต้องดูอย่างนี้นี่เอง แล้วนั่นปลาขาวอยู่นั่นมีบ่อบัว
บัวเอา
เขามีบ่อบัวด้วย อ่า ยากอยู่นะ เอาเลยเพื่อน พี่อำต้องว่านี่เลย อันเนี้ยที่มันเป็นอะไรเงี้ย
ปิดเลยป่ะไม่มีแล้ว
ปิดเลยไม่เหลือแล้ว
เอาบุหรี่ให้ผม3 ตัว ถือ
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง วันเกิดเราคิดถึงพ่อแม่ อันนี้พ่อ อันนี้แม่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 ขอแม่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 
แม่เขียนไม่ได้แล้วนี่มันศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ
แม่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 
เอาห้าแถวไว้
เอาไอ้แม่ นัดเอาไป2 บาท
อันนี้นี่รูปหัวใจด้วย รักน้องเป็นพิเศษ
โอ้โหโดนหนัก
นี่
เจ้าของวันเกิดกูหลับแล้วอ่ะ
คืออาจารย์คง
เดี๋ยว
ข้างล่างมันเหลือ
ตีไม่เจ็บไหมตีไม่เจ็บไหมดอกเนี้ยโอ้โห
ตัวนั้นนะ
โอ้โห เออ ตองลูกดิโหหลับยาวเลยมึงอ่ะเอ้ยบอกกับฉันได้ไหม
ฉันคิด เลยแม่น้องกูเต็มหลังแล้วเนี่ย ไม่บอก